ตึง เงินกูสมมุติว่าเงินกูเนี่ยสองแสนบาทกูจะซื้ออะไรให้กับทหารกูจะซื้ออะไรไปบริจาคเนี่ยกูจะล็อกสเปคยังไงก็ได้เพราะว่าอีสึงตึงเงินกู แต่ขณะเดียวกันเนี่ย มึงควรจะตรวจสอบดีกว่า ว่าเงินที่เราบริจาคนั้นเนี่ย มันเอาไปใช้เนี่ยอย่างครบเม็ดทุกเม็ดทุกบาททุกสตังค์หรือไม่อ่ะมึงบริจาคมึงมึงตรวจสอบแบบนี้โอเค เงินที่พวกเราบริจาคนั้นเนี่ย ปรากฏว่ามันถูกผ่องถ่ายออกไปเป็นรถเป็นบ้านของใครหรือไม่เอออันนี้กูโอเคแต่ว่ามึงตรวจสอบเฉพาะไอ้ที่เขาไปบริจาคทหารอันนี้กูไม่โอเคกูคิดว่ามึงเนี่ยมันสึ่งตึงกัน ตรวจสอบการใช้เงิน อันบริสุทธิ์ของประชาชนที่บริจาคอันนี้กูเข้าใจได้แต่ไม่ใช่ว่า เขาบริจาคไปช่วยชีวิตทหารให้รอดพ้นปลอดภัย นะไม่ว่าทหารนั้นจะเป็นทหารพรานทหารอะไรก็ตามแต่ทหารเนี่ยไม่ได้มีแค่เสตอสนะเว้ย ทหารเนี่ยมันมีทหารป่าทหารพรานตชดก็ทหารชีวิตเนี่ยป่าไม้ก็เสี่ยงตายเหมือนกันเสี่ยงตุย ปรากฏ มึงไปตรวจสอบเขาล็อกสเปคในการซื้อของที่ดีที่สุดไปให้กับกองทัพไปให้กับทหารพรานเอาอีควายถ้าเป็นถ้าเป็นเงินกูกูเป็นผู้มีอำนาจในมูลนิธิสมมติว่ามูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชนกูก็ต้องซื้อแบบล็อกสเปคเว้ยทำไมล่ะกูก็ต้องซื้อของที่ดีที่สุดไปให้บุคคลที่กูอะสุดศรัทธาที่สุดสิทำไมล่ะ การตรวจสอบกันล็อกสเปคเนี่ย มันจะต้องไปตรวจสอบโดยให้สตงมึงส่งเรื่องไปที่สตงแล้วมึงต้องตรวจสอบเนี่ยงบราชการไม่ใช่ว่าตรวจสอบการล็อกสเปคของเงินส่วนตัวหรือเงินมูลนิธิ ส่วนเงินมูลนิธิเนี่ย ถ้าจะตรวจสอบเนี่ยมึงต้องตรวจสอบว่า มันซื้อของตรงนี้จริงไหมซื้อตรงนี้ไปเท่าไหร่ อ่ามึงซื้อของตรงนี้แล้วเงินเนี่ยสมมุติว่าเงินบริจาคสองร้อยล้าน เอาไปทำให้ทหารทั้งหมดสองร้อยล้านหรือยัง นะแล้วก็ที่เหลืออยู่เอาไปทำอะไรมึงต้องตรวจสอบแบบนี้ เออ แล้วบ้านรถโรงเรียนต่างๆที่ได้มาเนี่ยได้มาจากการ บริจาคหรือเปล่าเงินบัญชีบริจาคผ่องถ่ายไปสร้างบ้านไหมอย่างเงี้ยมึงต้องตรวจสอบแบบนี้ เข้าใจยังสส เพราะฉะนั้นมึงจะเป็นสสเนี่ยมึงต้องตรวจสอบเนี่ย ให้มันเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะและประชาชนแต่ไม่ใช่ว่าอะไรก็ตามแต่เอาไปให้ทหารมึงตรวจสอบหมดอะไรก็ตามแต่เอาไปให้ทหารมึงตรวจสอบแต่อะไรก็ตามแต่เขาผ่องถ่ายเข้ากระเป๋าตัวเองมึงเสือกไม่สนใจเลยแสดงว่ามึงเคาะกะลา มึงเข้าใจยังที่กูพูดเนี่ย โอเคนะเออก่อนที่มึงจะเป็นตัวตึงอ่ะมึงฟังตัวตึงอย่างกูก่อน โอเคนะตามนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีอำนาจในการสอบเรียก ในกรรมาธิการซึ่งกรรมาธิการก็คือสสเท่านั้นถึงจะเป็นได้ คำว่ากรรมาธิการเนี่ยเพราะฉะนั้นอำนาจของกรรมาธิการเนี่ย รุ่นสมัยกูนี่แหละเป็นคนออกพระราชบัญญัติทิ้งไว้ให้ ว่าสสมีอำนาจของพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกมึงจะเรียกนายกไปพูดก็ได้มึงจะเรียกรองนายกไปให้ข้อมูลก็ได้มึงจะเรียกปปงไปให้ข้อมูลเขาก็ไปเพราะว่ามันมีพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกใครไม่ไปจะผิดกฎหมายหนึ่งห้าเจ็ด เข้าใจยัง ดังนั้นเนี่ย คุณใช้อำนาจ ของกฎหมายพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกในสภาเนี่ยเรียกเรียกเรียกจากนั้นพอได้ข้อมูลคุณจะต้องเอาไปส่งปปง ท้ายสุดของปปงก็คือมึงต้องตามตามตาม ตามจนกระทั่งว่า มันฟอกเงินกันหรือไม่พอตามสุดสิ้นสุดการฟอกเงินคืออะไรไม่มีที่มาที่ไปของเงิน ไม่มีที่มาที่ไปว่าเงินนั้นหายไปไหน เท่านั้นแหละเขาก็จะได้มีการยึดทรัพย์ว่ารวยผิดปกติ ยึดทรัพย์เข้าหลวงยึดทรัพย์เข้าประเทศชาตินั่นแหละถึงจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชน โอเคนะไม่ต้องดราม่านะพี่มัลลิกาสอนแล้วไม่ต้องดราม่ากูล่ะ กูเนี่ยสอนอันสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะแต่กูไม่ดราม่าส่วนตัวถ้ามึงไฟกูส่วนตัวกูเนี่ยกูจะบอกมึงให้นะกูลุกขึ้นมาแล้วมึงเนี่ยมึงแล้วมึงมึงระวังนะ กูไม่ดราม่าส่วนตัวกูดราม่าอะไรก็ตามที่เป็นสาธารณะจบแล้วมึงไม่ต้องมาดราม่ากับกู นะ หมายถึงใครด็อกเตอร์กูหมายถึงพวกมึงทุกคนหมายถึงทั้งสองฝ่ายนั่นแหละมึงไม่ต้องจัดพวกแล้วมึงไม่ต้องไปเอาประชาชนเป็นพวกคนนั้นฝ่ายแบ่งข้างคนนี้แล้วไม่ต้องเอาทหารมาพิงหลัง ไม่ต้องเอาทหารมาเป็นเกราะกำบัง ไม่ว่าจะเป็นพลโทบุญสินบุญสร้างอะไรมึงก็ไม่ต้องไปพิงหลังเขาเข้าใจยัง เออ นั่นแหละเพราะฉะนั้นทุกฝ่ายเวลาตรวจสอบเนี่ยมึงเอาให้สุดไปหยุดอยู่ที่ปปง มึงเข้าใจยังปปงคืออะไรดร.มัลลิกาปปงคือ ปราบปรามการฟอกเงิน ยัง ถ้ามึงสงสัยว่าใครจะไปฟอกเงินตรงนั้นมึงจงเอาข้อมูลไปให้ปปงแล้วมึงจะมานั่ง ตีวัวกระทบคาด นั่งแบบ เคาะกะลาให้หมาไปจ่ายตังค์ให้มึงทำไมเล่า กูเนี่ยสนับสนุนเต็มที่อีควายพวกนี้แม่งดูก็ไม่เข้าใจ เวลามึงมีสมองหมาปัญญาควายเนี่ยมึงอยากเข้ามาฟังด็อกเตอร์มัลลิกาได้ไหม ฮะอีโกโลกะลาเสื้อส้ม ไอ้ที่กูพูดเนี่ยมึงยังไม่ get อีกเหรออีควาย เออ มึงเก็ตหรือยังที่กูพูดเนี่ย อีห่าซึงตึก กูเนี่ยชี้โพรงให้กระรอกว่า เวลามึงตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบให้ตรงกับสเปคของกฎหมายมึงไม่ใช่ไปนั่งแค่ตีวัวกระทบควาดตีคลาดกระทบวัว เสร็จแล้วก็ หายจาก มึงเข้าใจที่กูพูดหรือยัง มึงจะเชียร์ใครมึงก็เชียร์แต่มึงมีสมองด้วย ว่าไอ้ที่มึงเชียร์เนี่ยมันถูกสเปคหรือยัง และสิ่งที่ มึงจะแบ่งกลุ่มแบ่งพวกกันได้เนี่ยมึงจะต้องอยู่ข้างประเทศชาติ อยู่ข้างประเทศชาติ ประเทศชาติคืออะไรประเทศชาติของเราต้องไม่ให้ใครมาโกงกิน เข้าใจยัง ประเทศชาติของเราจะต้องไม่ให้ใครเนี่ยยกเอาไปให้เขมร ประเทศชาติของเราจะต้องสามัคคีกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพวกสสจะตรวจสอบมึงจงตรวจสอบเพื่อประเทศชาติแล้วเมื่อถ้าเกิดมึงตรวจสอบ แล้วมึงก็ตีวัวกระทบคลาดแล้วก็จบตีวัวกระทบคลาดแล้วก็จบ คำถามก็คือ มันจะ องค์กรทางกฎหมายเนี่ยมันก็จะเอ้ากูไม่มีข้อมูลเว้ยก็มึงก็รู้อยู่ว่าข้าราชการไทยเนี่ยไม่ขยับถ้าเกิดมึงไม่เอาของไปไปป้อนใส่มืออ่ะ ก็ในเมื่อมึงเป็นสสเป็นกรรมาธิการมึงก็เอาข้อมูลหลักฐานไปป้อนใส่มือราชการแล้วมึงก็ตามสิตามจิกตามด่าเข้าไปสิเข้าใจยัง อีสสทั้งหลาย จบข่าวค่ะ จบข่าวค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะทุกคนและนั่นก็เป็นรายการวาไรตี้ทอล์กโชว์ดร.มัลลิกาเป็นประเด็นแรกที่เราได้เปิดมานะคะทุกคนวันนี้คิดถึงกันมากเลยนะคะเราไม่ค่อยได้เปิดมาวาไรตี้แบบนี้นะคะหลายขั้นหลายตอนเพราะดร.มัลลิกาช่วงนี้นะคะเราก็ภารกิจค่อนข้างเยอะนะคะแต่อย่างไรก็ตามแต่นะคะไม่ว่าจะภารกิจเยอะขนาดไหนนะคะดร.มัลลิกาก็ขออนุญาตเลยนะคะทุกคนวันนี้ดร.มัลลิกานะคะก็จะนะคะเปิดตะกร้านะสำหรับใครก็ตามแต่นะคะที่อยากจะได้นะคะตะกร้าสินค้าดร.มัลลิกา <laughs> เอาล่ะนะคะทุกคนวันนี้นะคะสำหรับตัว diffuser ตัวก้านหอมตัวอะไรต่างๆนะคะเรายังมีโปรโมชั่นอยู่ถ้าเกิดใครทันโปรโมชั่นก็ทันลอยกระทงถ้าเกิดไม่ทันก็แล้วแต่ใครมีตังก็ซื้อใครไม่มีตังก็นั่งมองนะคะเอาตามนั้นนะคะและนี่คือนะคะสินค้าดร.มัลลิกาและนี่คือสินค้าห้างสรรพสินค้าของดร.มัลลิกานะคะมันจะมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายแตกแตนเลยล่ะทุกคนอ่ะไปค่ะทุกคนถ้าใครอยากจะได้สินค้าดร.มัลลิกานะคะก็เข้าไปดูสินค้าดร.มัลลิกาได้เลยนะคะทุกคนอ่าไปเลยนะคะทุกคนอ่าสำหรับครีมพรีเมียมคอลลาเจนเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะแล้วก็ตะกร้าตะกร้าโปรอยู่ไหนไม่รู้ค่ะเออคือมันโปรหมดหมดยุคหมดสมัยหมดหมดขั้นหมดตอนมันแล้วนะคะทุกคนอ่ะถ้าใครอยากจะได้ก็จัดไป ตัวตะกร้าแรกดร.มัลลิกาขออนุญาตก่อนนะคะตอนนี้เรามีสบู่แดงกับสบู่ดำนะคะสบู่ดำเราหมดโควต้าเดี๋ยวเราจะเปิดเปิดตัวสบู่แดงคือสบู่แดงเมื่อคืนเนี่ยอุ้ยขายดีเป็นเทแถมเทท่ามากอะสบู่แดง ขายดีมาก สบู่แดงขายดีมาก สบู่แดงขายขายดีมากๆนะคะทุกคน อาจัดไปค่ะสบู่แดงขายดีมาก อ่ะอันแรกเลยนะคะทุกคนสบู่ดำอย่าเพิ่งขายขายสบู่แดงก่อนเพราะว่าตอนนี้สบู่แดงเราจะนะคะมีการให้ให้โควต้าทุกๆคนที่ยังไม่ทันการซื้อสบู่แดงแก้ฝ้าของดร.มัลลิกาสบู่แดงดร.มัลลิกาเป็นสบู่แก้ฝ้าเพราะฉะนั้นใครเป็นฝ้าใครหน้าหมองวันนี้โปรโมชั่นจากราคาสองร้อยแปดสิบเก้าบาทเราโปรให้แท็กตอนตอนนี้เนี่ยยังมีจำนวนที่เหลือจากการโปรให้แท็กเราก็เลยเอามาให้ทุกคนนั่นคืออะไรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้สองก้อนค่ะสบู่แก้ฝ้า สบู่แดงสบู่แดงแก้ฝ้านะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้สองก้อนจัดไปเลยนะคะทุกคนมันมีตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองตะกร้าสามตะกร้าสี่ตะกร้าเรียงกันไปทีละตะกร้าทุกคนไปดูตะกร้ามุมเหลืองซ้ายจอไปดูตะกร้ามุมเหลืองซ้ายจอเป็นตะกร้าสินค้าดร.มัลลิกาตะกร้ามุมเหลืองซ้ายจอนะคะดร.มัลลิกาและสกินแคร์ของเธอดร.มัลลิกาและสกินแคร์ของเธอนั้นขออนุญาตเปิดรายการเลยนะคะและขออนุญาตขายของแค่แป๊บเดียวแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวอ่ะทุกคนไปที่ตะกร้าดร.มัลลิกาเดี๋ยวดราม่ากันต่อค่ะ ไปที่สบู่แดงนะคะอยู่ตะกร้าสองสบู่แดงอยู่ตะกร้าสองนะคะตะกร้าที่สองนะคะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นสบู่แดงแก้ฝ้าหน้าหมองหน้าคล้ำหน้าเป็นจ้ำจ้ำหน้าเป็นสิวหน้าเป็นหมองไม่ใช่เกี่ยวกับผีเข้าค่ะรดน้ำมนต์เจ็ดวัดแปดวัดสงสัยว่าไม่หายทำไมหน้าไม่หายอุ้ยไม่เกี่ยวกับน้ำมนต์ไม่เกี่ยวกับตู้เจ้าวัดใดไอ้นั่นเป็นเพราะว่าหน้ามึงเนี่ยหมองเพราะว่าแดดมันเลียเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่จัดการฝ้าและหน้าหมองคล้ำได้ด้วยสบู่แดงดร.มัลลิกาซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนนะคะเอาจัดไปเลยค่ะสบู่แดงดร.มัลลิกา เออซื้อหนึ่งก้อนแถมหนึ่งก้อนไปจัดไปเลยนะคะจัดไปเลยนะคะจัดไปเลยนะคะห้าสี่สามสองหนึ่งนี่ค่ะสบู่แดงนะคะมันจะมีดร.มัลลิกาของแท้ต้องปั๊มตัว เอ็ม แบบนี้นะคะสบู่แดงดร.มัลลิกานะคะมันจะเป็นสบู่นะคะกลีเซอรินที่ทำจากนะคะสารสกัดจากนะคะน้ำดอกกุหลาบและมันจึงหอมดอกกุหลาบหอมฟุ้งตั้งแต่หน้าหน้าคอนโดจนถึงหลังคอนโดเลยเออหอมฟุ้งตั้งแต่ประตูห้องนอนจนถึงประตูห้องส้วมเออนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสบู่แดงดร.มัลลิกาจึงจัดการเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีอย่างชะงัดงานภายในสองก้อนสองก้อนก็คือเนี่ยค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมันจะทำให้กระจ่างใสตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ฝ้าอย่างนี้เลยค่ะฟึ่ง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 และมันเป็นสารสกัดธรรมชาติเพราะทำมาจาก Earth Marine Water G น้ำแร่ธรรมชาติจากประเทศฝรั่งเศสอันที่หนึ่งอันที่สองมันทำมาจากตัวนะคะของหัวไชเท้าหัวไชเท้ามันจะไปสร้างความกระจ่างใสต้องใช้สารสกัดและนอกจากนั้นแล้วมันมี alpha arbutin สารสกัดธรรมชาติ arbutin เนี่ยมันจะทำให้หน้ากระจ่างใสโดยธรรมชาติและนอกจากนั้นแล้วมันจะมีวิตามินซี ซึ่งจะสร้างความกระจ่างและมีวิตามินอีที่จะบำรุงผิวให้นุ่มนวลด้วยและนอกจากนั้นน้ำดอกกุหลาบอย่าพลาดและทั้งหมดกระจ่างใสขึ้นภายในสามวัน ใช้ดีจริงๆค่ะทุกคนบอกได้เลยดร.มัลลิกาไม่ค่อยจะมาขายโปรโมชั่นแต่อันนี้เนี่ยโปรโมชั่นนี้เหลือจำนวนจำกัดเมื่อหมดแล้วหมดเลยแล้วเราจะกลับมาขายซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สองร้อยแปดสิบเก้าบาทต่อแต่วันนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจากสองร้อยแปดสิบเก้าเหลือหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้สองก้อน ได้สองก้อนเลยนะคะรีบเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะจัดไปจัดไปจัดไป ปัดจัดไปจัดไปจัดไป จัดไปจัดไปจัดไป จัดไป จัดไปจัดไปจัดไปโอเค จัดไปนะคะจัดไปนะคะและสำหรับใครที่อยากจะได้ตัวกันแดดไปที่กันแดดค่ะกันแดดดร.มัลลิกามันจะมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันหลอดใหญ่กับเวอร์ชันหลอดเล็กนะคะหลอดเล็กอยู่ไหนวะเวอร์ชันหลอดใหญ่กับเวอร์ชันหลอดเล็กหลอดใหญ่หกร้อยเก้าสิบนะคะเราจะไม่ขายหลอดใหญ่หกร้อยเก้าสิบเราไม่ขายหลอดใหญ่ทำไมล่ะตอนนี้เรามีเวอร์ชันหลอดเล็กตีตลาดเพราะว่าเป็นราคานักเรียนปกติหลอดเล็กคือสิบห้ากรัมหลอดใหญ่สามสิบกรัมสามสิบกรัมขายหกร้อยเก้าสิบบาทแล้วหลอดเล็กสิบห้ากรัมครึ่งหนึ่งของหลอดใหญ่ขายเท่าไหร่มันควรจะขายสามร้อยสี่สิบห้าใช่ไหมล่ะอ่าครึ่งของครึ่งก็ควรจะเป็นสามร้อยสี่สิบห้าแล้วยังไงไม่ขาย ขายยังไงอะ ตลาดแตกขายที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทไม่เอากำไรอะไรมากมายเอากำไรนิดเดียวพอหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าราคานักเรียนนักศึกษาจัดค่ะ นี่ค่ะ ราคานักเรียนนักศึกษาจัดไปเลยค่ะตัวนี้จะช่วยทำให้อะไรตัวนี้จะช่วยทำให้กลบทั้งฝ้ากระจุดด่างดำและปกป้องผิวจากฝ้าและก็กระจุดด่างดำคุณดูคุณดูคุณดูนะคะคุณดูนะคะสมมุติว่าตรงนี้ของคุณเป็นฝ้าอ่ะสมมุตินะคุณดูแล้วนะอ่ะ กันแดดดร.มัลลิกาเป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกเป็นกันแดดผสมรองพื้นแล้วก็ tone up แล้วก็มีเบลอรูขุมขนทำให้เวลาคุณใช้เนี่ยมันทั้งปกปิดแล้วก็ปกป้องหน้าของคุณจากแสงแดดไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตามแต่ไม่ว่าคุณจะไปทะเลไม่ว่าคุณจะไปภูเขาไม่ว่าคุณจะไปแม่น้ำไม่ว่าคุณจะว่ายน้ำหรืออะไรอยู่ต้นไม้ใต้ใต้ร่มอะไรต่างๆแดดเลียหน้าคุณไม่ถึงเพราะคุณได้ปกป้องด้วยกันแดดดร.มัลลิกาตัวนี้ดร.มัลลิกาใช้มาสองปีพี่ปองอัญชลีและทุกๆคนใช้มาสองปีดีเลิศอ่ะมาดู ผู้ชายใช้ได้เด็กใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้และคนอายุเท่าไหร่ก็ใช้ได้เด็กอายุหกขวบขึ้นไปใช้ได้หมดค่ะคุณดูนะคะ คุณดูนะคะ ถ้าเกิดหน้าคุณมีรอยมีริ้วรอยมีตัวหมองมีตัวฝ้าคุณพี่ขาตัวนี้ค่ะดร.มัลลิกาใช้สารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องบินไปถึงอังกฤษคุณไม่ต้องบินไปถึงฝรั่งเศสคุณไม่ต้องไปถึงเคาน์เตอร์ใดแต่ครั้นี้เคาน์เตอร์ตรงนี้ของเคาน์เตอร์ดร.มัลลิกาฉันจัดให้คุณแล้วสารสกัดที่ดีจากงานวิจัยนั่นก็คือใช้สารสกัดทั้งกันแดดทั้งกันฝ้าทั้งกันฝนทั้งกัน พี เอ็ม และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีตัวนะคะป้องกันแสงสีฟ้าจากจอโทรศัพท์มันอยู่ในนี้ครบแล้วและที่เหลือนะคะด้วยความที่ว่ามันไม่ทำให้ผิวเนี่ยเป็นผดผื่นคันสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงผิวจะนะคะเกลี่ยเสมอกันทั้งหมดทำไมล่ะคะเพราะเรามีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ป้องกันการอักเสบแล้วป้องกันการเป็นสิวแล้วนอกจากนั้นเรายังมีตัวเซรั่มที่ได้มาจากตัวของสารสกัดที่มาจากนะคะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรสารสกัดที่มาจากสาหร่ายน้ำจืดเออสารสกัดที่มาจากสาหร่ายน้ำจืดซึ่งดีดออกมาเป็นเซรั่มและมันก็อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อมันจึงประมาณนี้เนี่ยเนื้อมันเนื้อประมาณนี้อ่าและทีนี้ถ้าสมมุติว่าคุณมีฝ้าตรงนี้ดูอีกทีนะคะสมมติคุณมีฝ้าตรงนี้คุณแปะมันไป คุณแปะมันไป คุณเห็นไหมคะปกปิดอย่างแนบเนียนเห็นไหมคะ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 ไปเลยค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งหลอดเล็กเชิญค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งหลอดเล็กหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งหลอดเล็กหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งหลอดเล็กขายวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งหลอดเล็กปกติต้องสามร้อยสี่สิบห้าไม่ขายขายหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งหลอดเล็กจัดค่ะ สมมติว่าคุณมีฝ้าเห็นไหมคุณมีฝ้าแบบนี้คุณดูนะคะกันแดดดรมัลลิกาเนี่ยคุณก็กลบกลบไป กลบกลบไปแล้วก็ tap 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 พอ tap เสร็จพอ tap เสร็จนะคะพอ tap เสร็จมันปกปิดเสร็จนะคะคุณพี่ก็ปาดเลยค่ะปาดค่ะปาดปาดปาดค่ะปาดค่ะคุณพี่ใต้ตรงใต้ตาหนังตาทาได้หมดนะคะทำให้ผิวเสมอกันเลยเห็นไหมคะปืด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  เป็นกันแดดที่มึงไม่ต้องใช้อะไรไปวาดเลยค่ะมือและไม่ติดมือด้วยเพราะว่ามันซึมเข้าไปหมดแล้วเป็นกันแดดที่เกิดมาเพื่อกลืนไปกับผิวคุณผู้หญิงทุกคนและคุณผู้ชายทุกคนและเด็กนักเรียนนักศึกษาทุกคนแม่จัดให้แล้วค่ะ ราคานะคะ อ๋อ เอายุ่งแล้วคุณนัดไว้ มามาเลยพี่เข้ามาเลย หนูได้ที่ไว้หรอ แล้วตายแล้วตายแล้วเอามามามีเวลาแป๊บเดียวเนี่ยเลยเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดรองเท้า แล้วแล้วอันนี้พี่มีตะกร้าไปแล้วใช่ไหม
มีตะกร้าได้แต่เขาเขาคงยังปักเราไม่ได้แต่เราปักตัวเองได้ เราทำแล้ว
ปักตัวเองได้ใช่ไหมถ้างั้น
เออเราเราพร้อมไลฟ์
ถ้างั้นพี่ก็ปักไปไลฟ์เลยแล้วก็ปักเองเลย
ได้ได้ อะไร
แล้วก็เอ่อตะกร้าแล้วก็แล้วก็ส่งตะกร้าส่งลิงก์ตะกร้ามาให้พี่
แต่มันโชว์ของไม่ได้ใช่ป่ะหรือว่าโชว์ได้เขาก็มันไม่เคยไลฟ์วะเนี่ยตัวเอง
เออโชว์ได้โชว์ได้ โชว์ได้มาเลย
เขาเพิ่งปักตะกร้าเลย
มาเอาส่งส่งลิงก์ตะกร้ามาให้พี่
ลูกไอ้ไอ้ไอ้นั่นไปไหนอะไอ้สินค้า ไอ้เมย์ไอ้นั่นไปไหน
ยุ่งแล้วยุ่งแล้วกูเอามาเร็ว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  เร็ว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  ขอโทษทีขอโทษทีเพราะว่าเราเราก็ลืมไปว่านัดไว้เว้ย แล้วเดี๋ยวไอ้ปองก็มาอีก
เฮ้ยตัวเองสวยไปก่อนสวยไปก่อนเรายังไม่พร้อมขอห้านาทีไปถามอ่ะ ขอ ขอ
มามาทุกคน เห็นไหมกันแดดดรบริการเป็นไงอ่ะจัดไปค่ะกัน กันแดดกัดไปจะน้องมีอะไรพี่พี่มีพี่หมายใช่ไหม มีมีพี่หมายใช่ไหม
ยังไม่มีเลยครับ
เอ้ากู เอ้ยคุณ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 นั่นน่ะมีคุณพี่เธอมีอ่ะส่งลิงก์มาส่งส่งลิงก์มาเอานี่เลย ส่งส่งลิงก์เข้ามานี่ ลิงก์ที่ตะกร้าคุณนะนะ อ่ะคุณ add มา อ่ะเร็ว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 ฉันมีเวลาฉันจะบ่ายสองฉันต้องออกฉันไม่รู้ฉันลืมฉันบอกให้มาเที่ยง อืม อ่ะมาเร็ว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  จัดไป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  น้องวันนี้ไม่ต้องไปรับเดี๋ยวคุณนัทจะไปส่งพอดีจะไปธุระกันข้างนอกด้วย
หนึ่งแปดห้าครับ
สวัสดีทุกคน เอามาไปหรือยังไปหรือยังไปหรือยัง ไปหรือยังทุกคนไปหรือยัง เข้ายังเข้ายังน้องเข้ายัง น้องเข้าหรือยัง add มาหรือยัง
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
อ่ะเรียบร้อยอามาทีนี้ทักพี่ก่อนทักมาทักมาแล้วก็ส่งลิงก์ส่งลิงก์ตะกร้าโอเค
ส่งไปละ ส่งไปละ
เดี๋ยวนะพี่ยังไม่ได้รับ add อันนี้นะโอเคจ้ะลิงก์ลิงก์นี้นะโอเคจ้ะ ด่วน add ตะกร้านี้เข้าช่องหนึ่งให้พี่หน่อยกำลังไลฟ์อยู่ อันนี้เปิดคอมไหมเท่าไหร่ เปิดไว้ยัง ไม่เป็นไรเปิดไม่เปิดช่างมันก่อนถ้าถ้าเปิดคอมถ้าไม่ได้เปิดคอมไว้มันจะเข้าไม่ได้นะ
อืม
มันมันจะเข้าไม่ได้นะมันจะเข้าปักไม่ได้เข้าใจยัง เข้าไปดูตะกร้าเปิดคอมไว้เปล่า เปิดคอมไว้ เปิดไปแล้วใช่ไหมดูสิ
เหมือนเหมือนจะยังไม่ได้เปิดครับเพราะเหมือนมันยังเปิดไม่ได้
มันต้องเปิดมันเปิดได้เลย
ได้เลย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยต้องเปิดไว้ไม่งั้นมันจะเข้าตะกร้าไม่ได้ มันมันจะ add เข้าตะกร้าของคนอื่นที่เขาจะรีวิวไม่ได้มันเป็นเขาเรียกว่าตะกร้า affiliate เออเอามาเอาทุกคนจัดไปก่อนเลย รู้ไปแล้วจะรู้จะรู้จะรู้เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่เป็นไร
พี่จิวลี่แป๊บนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเลยเอาเลย
เออเพราะมันต้องเอาตะกร้าอันนี้ออกก่อนไม่งั้น
ดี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 
อ่ะทุกคนจัดไป เอาตะกร้าเข้ามาก่อนทุกคน ตะกร้าเธอต้องเปิดคอมก่อนเปิดค่าคอมอ่ะ
จ้ะ
เปิดค่าคอมมิชชั่นให้ affiliate
โอเค
เออ เธอเปิดไปเลยห้าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเปิดทิ้งไว้
อ่ะ
ไม่งั้นถ้าเกิดไม่มีคอมมิชชั่น affiliate ไหนก็ปักตะกร้าเธอไม่ได้
เออ
ดึงตะกร้ามาไม่ได้
ที่เหตุผล
เธอเธอเข้าใจใช่ไหม
ใช่เธอเธอไม่จ่ายค่าคอมเขาก็ไม่ดึงให้เธอ
เขามันไม่ใช่ระบบเขาไม่ให้
เขาไม่อนุญาตให้ดึงใช่เขาไม่อนุญาตให้
ระบบ เอ ไอ ไม่อนุญาต
ใช่
เออเออเธอต้องเปิดค่าคอมมิชชั่น
ให้ให้ไปสิทธิ์เลย
ถ้าสิบนี่คนอื่นได้สิบหมดเลยนะทั่วประเทศนะคือมันมีตะกร้าแบบล็อกกับตะกร้าแบบไม่ล็อกแต่ถ้าเธอถ้าเธอมันยังไม่เธอเธอทำมันยังไม่เป็นอ่ะเธอเปิดไปหนึ่งเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ก่อน
เปิดในห้องไป
เปิดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยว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 เธอเอาลิงก์นี่มาเดี๋ยวแอดมินฉันทำให้ เธอเปิดเป็นใช่ไหมเขาเรียกว่า affiliate ไปที่ affiliate
ขอแอดมินได้ไหม รู้สึกจะไม่เก่งกันทั้งคู่เลย
เดี๋ยวนะ
ขอแอดมินมาข้างไป
เอาไปเอาไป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 ทุกคนไปที่กันแดดด็อกเตอร์ก่อน หรือไม่เดี๋ยวเรามานั่งไลฟ์รีวิวเฉยๆก็ได้ รีวิวเฉยๆแล้วก็แนะนำดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันมันเข้าตะกร้าไม่ได้เดี๋ยวมันจะยุ่ง
นี่เป็นแบบนี้เดี๋ยวจิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปในนี้จิ้มเข้าไปในจอ
เออ ใช่รีวิวเฉยๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวรีวิวเฉยๆดีกว่าเออเดี๋ยวรีวิวเฉยๆตอนนี้คนอยู่สองพันก็เดี๋ยวรีวิวเฉยๆโอเคทุกคน
โอเค
มาเร็วๆเดี๋ยวฉันจะรีวิวเพชรแล้วนะเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว สวัสดีทุกคนสวัสดีเดี๋ยวฉันจะแนะนำร้านเพชรให้เธอรู้จักร้านจิวเวลรี่อ่ะเอออ่ะแต่ตอนนี้นะคะทุกคนกันแดดกับสบู่แดงจัดไปก่อนแล้วก็สำหรับใครใครที่อยากจะได้วิตามินอ่าตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัว diffuser สองร้อยเก้าสิบบาท
เขาเปิดเขาไม่ทำอะไรทั้งนั้น
diffuser ไอตัวนี้ตัวก้านหอมก้านหอม Aroma Therapy Molly S Sweet Melon ซึ่งตัวนี้จะเป็นอโรมา
เออ
นะคะจะเป็น Aroma Therapy นะคะจัดไป
ให้คอมมิชชั่นใช่ไหมไม่ได้
จัดไปจัดไปทุกคนจัดไป
ขอเขาไปยังโอเค
จัด